นี่ก็ทำประโยชน์รีไซเคิล แปลงเป็นเงินได้นะครับ ส่วนนี้ก็ทำเป็นเชือกรัดต้นไม้ได้ ตอนนี้ได้ปลูกตำลึงให้ชุมชนได้อยู่ได้กิน ไม่ว่ากะเพราแมงลักโหระพาสะระแหน่
ปกติจะเห็นแกขายของอยู่ทางเข้าบ้านเอื้ออาทรโครงการ2ทีเนี้ยเห็นแกทำก็ตอนแรกก็ไม่ได้สนใจเนาะนึกว่าแกกวาดเฉพาะของแกทีนี้เห็นแกกวาดมาก็เลยบางทีก็จะมีน้ำดื่มไปให้เพราะว่าเขาจิตอาสาเราก็มีน้ำดื่มให้แล้วนำถุงเนี้ยค่ะไปให้แกใส่เนาะเห็นเขาจิตอาสาเห็นเขาสละเวลาทำ ก็เห็นเขาทำแล้วทีนี้สักพักทำมาระยะหนึ่งแกก็จะมีผัก ที่วางอยู่ตรงนี้แหละค่ะ อันนี้ก็เป็นที่สาธารณะใครต้องการที่จะ เวลาประกอบอาหารขาดเหลือบ้างอะไรเงี้ย เชิญเด็ดได้ค่ะตรงเนี้ยที่เขานำมาให้แล้วแกก็จะมีฝากไปถึง อย่างนายกแกก็ฝากไปให้เหมือนกันแล้วเจ้าหน้าที่การเคหะแห่งชาติตรงเนี้ยแกก็ฝากให้ใส่ตะกร้าไปให้เขาแล้วเราที่บ้านแกก็จะมี ประเภทนี้เยอะที่ไปบ้านแกมาเนาะ แกก็จะมีผักมาฝากเช้าๆพวกมะเขือพวงอะไรเงี้ยมาฝาก แล้วเราก็เลยได้คุยกันเหมือน มันใจตรงกันอะเนาะแล้วมีประธานท่านหนึ่ง ประธานชุมชนชื่อภัทรพัฒน์เพิ่มพูน คนนั้นจะเหมือนรับผิดชอบตรงถังขยะ ที่ชาวบ้านนำไปทิ้ง แกจะทำทุกวัน ทุกเช้าด้วยค่ะแทบทุกวันเนาะ แล้วก็จะมีป้าคนหนึ่งที่ช่วยแกเหมือนกัน แกชื่อพี่เสงอะเนาะ ที่ช่วยแกอยู่ทุกวันเนี้ย ก็ทำให้บ้านเราสะอาดแต่ก่อนคนไปทิ้งขยะ ไม่อยากเดินเข้าไปแบบแล้วก็โยนยิ่งโยนก็ยิ่งเละเทะแล้วทุกวันนี้แกกวาดบางคนเอาไปทิ้งบางทีอาจจะอยากโยนแต่ด้วยความเกรงใจที่แกกวาดอยู่ก็จะนำไปทิ้งโดยดีแบบสะอาดสะอ้านทุกวันนี้ตรงนั้นก็เป็นที่น่ามองของคนผ่านไปมาเหมือน ก็ดีกว่าแต่ก่อนเยอะมากเลยค่ะ ที่12 สิงหา พี่เขา จิตอาสาเนาะแกจะมีทำลูกประคบมาไว้ประคบ จุดเนี้ยค่ะ บริเวณหน้า บ้านเอื้ออาทรเนี่ยค่ะหน้าโครงการ แล้วก็จุดนี้เป็นจุด สภากาแฟเช้า แกจะมาเลี้ยงกาแฟตรงเนี้ยค่ะ จุดนัดพบของอสมจุดบริเวณนี้นะคะ แล้วพี่แกก็จะทำลูกประคบ แกเป็น พี่ทำอะไรได้บ้างคะ
ทำ ยาหม้อใหญ่ แล้วก็มีกาแฟมีขนมปังฟรีทั้งวันครับ แล้วก็มีการนึ่งลูกประคบประคบร้อนประคบเย็นสำหรับคนเส้นยืดเส้นตึงกระดูกทับเส้นหมอนรองกระดูก
ผมภัทรพัฒน์เพิ่มพูนนะครับ เป็นประธานชุมชนบ้านเอื้ออาทรกบินทร์บุรีโครงการ1/2นะฮะแล้วก็เป็นจิตอาสาของอาสาสมัครกู้ภัยสัจจะ มาร่วม30 กว่าปีนะครับ ซึ่ง อยู่ในการเป็นจิตอาสาอยู่ในใต้สำนึกมาตลอดนะครับว่าเรา ซึ่งผมในวัตถุประสงค์ผมที่มาทำตรงนี้นะครับ ก็คือ ผมประสบอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ ความจริงผมก็เป็นจิตอาสามาอยู่แล้ว ไม่ได้มีค่าตอบแทนใดๆของกู้ภัยนะครับ <coughs> บริประสบอุบัติเหตุนะครับ ครั้งใหญ่ผ่าตัดครั้งใหญ่รอดชีวิตมา ก็เลยคิดว่าชีวิตนี้นะครับ ขออุทิศให้กับ สังคมส่วนรวมนะครับ แล้วก็ อยากจะมี อนุสาวรีย์ของตัวเองนะครับ อนุสาวรีย์ในที่นี้หมายความว่า <coughs> ไม่ได้เป็นอนุสาวรีย์ที่ตั้งตระหง่านเป็นรูปปั้นนะครับ อนุสาวรีย์สักวันหนึ่งนะครับ ชีวิตเราตายจากโลกนี้ไปแล้ว วันที่ร่างกายเราไปตั้งอยู่บนเมรุ อยากให้คนเขาถามถึงความดีเรานิดนึงเท่านั้นเองครับว่า ในครั้งที่มีชีวิตอยู่ เรายังมีได้ทำความดีได้ทำให้กับส่วนรวมนะครับ เป็นประโยชน์ต่อส่วนรวมตลอดมานี่คือเป็นอุดมการณ์ของผมนะครับ แล้วก็ต้องการที่จะ คืนประโยชน์ให้กับพื้นแผ่นดินเราที่เกิดมาที่นี่เพราะผมอยู่ที่ตำบลเมืองเก่าแห่งนี้นะครับ อยากจะทำคุณประโยชน์ให้กับแผ่นดินที่กำลังจะ สิ้นชีวิตลงที่ตรงนี้นะครับ นี่คือวัตถุประสงค์ของผมแล้วก็อุดมการณ์ครับ ช่วงเวลานี้ก่อนจะไปทำงานก็มาทำทุกวัน มันก็จะมีพี่คนนู้นอีกคนหนึ่งนะครับ แกเพิ่งเข้ามาร่วมด้วย แล้วก็มีป้าคนหนึ่ง ซึ่งก็อยู่ซอย6เนี่ยชื่อป้าเสง อันนี้แกเริ่มเข้ามาช่วยครับช่วยกัน เพราะเมื่อก่อนนี้ที่ทิ้งขยะตรงนี้ดูไม่ได้เลย มันเละมากเลยนะครับ เราก็มาดูแล
นี่ครับ เป็นสมุนไพรทั้งหมดครับนี่ต้นใบหมี่ครับทำยาสระผม กะเพราแดงครับแก้ท้องอืดท้องเฟ้อปวดท้องได้นะครับ อันนี้ต้นบอระเพ็ดครับ ถ้าเพี้ยไฟแลแดงเราทำไร่ไถนาครับ ถ้าเพี้ยลงเรา สับแล้วทุบแช่น้ำเลยครับ ทุบแช่น้ำแล้วฉีดเลยครับเพี้ยไฟแลแดงไม่เข้าใกล้นะครับผักที่นี่ปลอดสารครับปลอดสารพิษทุกอย่างเลยครับ ผักนี้แจกทั่วบ้านทั่วเมืองครับ เจอใครไม่มีก็แจกเลยครับ
อืม
ลูกค้ามาซื้อผลไม้ แล้วก็แถมผักนะครับ
อืม
เมื่อก่อนพริกของผมเนี่ยสูงท่วม2 เมตรนะครับ
ปกติคือขายผลไม้ด้วยใช่ไหมครับ
ขายผลไม้เป็นหลัก อันนี้เป็นรองครับเสาร์อาทิตย์จะปลูกผักรักษาคนนะครับ
ไปขายที่ไหนครับผลไม้
ผลไม้เราจะขายเร่จากบ้านเอื้ออาทร แล้วก็จะไปทางปตท. โรงแรมเปรมสุข
อืม
ศูนย์อีซูซุ และประกันสังคม แล้วศูนย์ฮอนด้า และต่อโสกพันธ์นะครับ แล้วก็ศูนย์นิสสัน และตลาดขุนวิชัยหรือตลาดทับประคองเดิมครับผม ลูกค้าจะรอทานที่นั่นเพราะเป็นผลไม้เจ้าแรกที่ราคาถูกที่สุดนะครับ และปลอดภัยและสะอาด ราคาย่อมเยาวเป็นกันเอง และเรา take care ดูแลลูกค้า ถ้าไม่ดีเราเคลมให้ครับ มีหัวหน้าเคหะแห่งชาตินะครับ ที่คอยอุปถัมภ์ผมมาตลอดนะครับ ไม่ว่าผมจะทำอะไรเขาคอยสอดส่องดูแล เรามาปลูกผักปลูกสมุนไพรได้นะครับนี่มันก็เป็นเงินเป็นทองได้ และเราจะแต่งถุงให้สวยๆขายเป็นเงินเป็นทองได้ ให้ต้นละบาทก็ได้ครับ ปีหนึ่งเราปลูกล้านต้น ก็เป็นเงินล้านบาทนะครับผม ดินเราออกจากปากท่อที่มันอุดตันท่อน้ำที่มันไม่ไหลเลยครับเนี่ยผมเอามาหมดทั้งไส้เดือนทั้งขยะ ทั้งอันทุกอย่างเป็นประโยชน์หมดนะครับ
มี
นี่ต้นใบหมี่นะครับ
สมัยก่อนค่อยสระผมทำให้ผมลื่นนะเนี่ย
นี่ทำยาสระผมผมจะเงางามดำสลวยเข้ารูปเข้าทรงนะครับ
เคยสระนะ ของเราเคยสระนะ
ช่างตัดผม
ทำให้ผมลื่นมันเป็นเมือกๆไง
หรือว่าช่างเสริมสวย
เคยขยี้ขยี้เอาใบมันแม่
เราขยี้ปุ๊บเราออกมา
พา
รูปผมเลยครับ
<laughs> สมัยกี่แม่พาอาบน้ำ
เราหวีเข้าทรงเลยครับผมที่แตกปลายผมที่ไม่มีน้ำหนักครับ
ใช่ แต่
เข้ารูปเข้าทรงหมดครับ นี่สมุนไพรพื้นบ้านดั้งเดิมของเรานะครับ ไม่มีที่ไหนที่ดีกว่าของไทยเลยครับขยี้ออกมาสดๆเลยครับนี่มันรูปผมเลยครับ ยิ่งกว่าครีมนวดนะครับ
เออเคยใช้อยู่อันนี้รู้เปลือกมันลื่น
ใบนี้ใช่เออเชือกเหมือน
อันนี้สระประจำสระบ่อยอยู่
โอ้ดูใบกะเพราแก
ขวดที่เขาทิ้งขว้างๆนะครับ
ประธาน เอาใส่สักนิดหน่อย
นี่
น้ำหน่อย
เราขายต้นละบาทพอครับ
แต่เขามาเล่นตอนเป็นเด็ก
ถ้าเราอยากทำเป็นธุรกิจการ
มาเล่นกันเฉยๆไม่รู้
ไม่รู้
เงินครับ
มันเป็น
ว่าสระเคยแม่สอนมา
ถ้าไม่ต้องไปซื้อกระบอกไม่ซื้อไม่ต้องไปซื้อกระถางนะครับ
ใช้แชมพู
<laughs> เดี๋ยวจะไปอาบน้ำก่อนเขาอุตส่าห์
ทั้งหมดที่อยู่เอาไปแจกยาสีฟันวิเศษนิยมนะครับ คนไหนปวดฟันเสียวฟันลำมะนาดนะครับ หายเป็นปิดทิ้งเลยครับเนี่ย
ทำจากอะไรครับเนี่ย
ท่านทำจากเปลือกข่อยเกลือพิมเสนนะครับ3 อย่าง
ปลูกมันสีงามจังสีบ่นอ พริกเขาเม็ดเบ้อเร่อเลย
ไทยชามะกล่องข้าวใบไผ่นะครับ แล้วก็หญ้าแห้วหมู แล้วก็ กระเพราแดงนะครับ ชูกำลังกล้ามเนื้ออ่อนแรง หรือว่าจะเอาสมุนไพรล้วนๆก็ได้นะครับ อร่อย แล้วหอมและชูกำลังชื่นอกชื่นใจ สมุนไพรหม้อนี้การนี้มีชามะกล่องข้าว
พี่จะได้ขอชิมมันเผ็ดปะ
มีหญ้าแห้วหมู มีใบไผ่ครับ แล้วก็ใบเตย แล้วกระเพราแดงครับสรรพคุณใบไผ่นี่คือแก้ปวดขาครับ ปวดข้อปวดเข่าหายเป็นเบ็ดเซ้ง
รสชาติน้ำสมุนไพรเป็นไงบ้าง
รสชาติดีมากเลยครับหอมหอมใบเตย สมุนไพรผสม ใบเตยมีอะไรบ้างครับ
ยาแห้วหมู
ใบไผ่
ย่างแห้วหมูใบไผ่
แล้วก็ กระเพราแดง
แล้วก็กะเพราแดง
ต้นกล่องข้าวอ่ะ
ต้นมะกล่องข้าว
ต้นมะกล่องข้าวบำรุงกำลังรักษากล้ามเนื้ออ่อนแรงครับผม และใบไผ่แก้ปวดขาปวดหลังปวดเอวครับ
เฮาสนับสนุนล่ะเฮากะ มีแห้งสนับสนุน
พี่ได้ไปขายบ่ได้ขายบ่
แจกอย่างเดียวแจกมา
เพราะว่าเรากำลังเราดี คนมันต้องใจมักเนาะ
ตลอดครับ แจกมาตลอดครับ
ใจมันต้องมักเกินร้อยเด้อมันยังสิเฮ็ดได้ ข้อยสิปลูกเห็ด
หญ้าใบไม้ครับหญ้าที่เขาตัดตามป่าตามเมืองที่นี่ผมเอามาหมดเลยครับ
ข้อยสิปลูกเห็ดนางฟ้าเด้อ เพราะถ้ามันไม่มียาเฮ้ยพวกไม่มีปุ๋ยจะหอมพวกเนี้ย มันหาอาหารเองมันจะหอมแต่ว่าหนานี่มันหาว่าอยู่
โอเคพี่ แค่นี้ก็หลายแล้ว
เขา โอ้บักพริกมีแต่เม็ดใหญ่ๆไผสิ
ผมมีกำลังใจจากพี่สทพี่ประธานหัวหน้าเคหะ จากชุมชนนะครับ อัญชันเราประดับจานภัตตาคารได้ครับ ร้านอาหารเราทานกับขนมจีน หรือว่าทำน้ำยาขนมจีนก็ได้ออกมาสีม่วงนี่ครับเศษดินเศษหญ้า
เห็นพวก
เศษใบไม้เศษอาหารที่อยู่ตามร่องรูคูคลองครับเนี่ยตามท่อที่ระบายน้ำลงไม่ได้ครับ เรามาแปรรูปเป็นดินเกษตร เอาใส่ถุงเรียบร้อยแล้วมันกลายเป็นดินปุ๊บเราเอาต้นไม้มาลงเลยครับ ดินที่เอามานะครับหมักใบไม้ใบหญ้าเป็นดินเลยครับเนี่ยตอนนี้เอาผักลงได้เลยครับ แล้วเราจะเอาจากตัวนี้ไปใส่กระถาง ไป
ที่กวาดตามถนนใช่ไหมเนี่ย
ที่กวาดตามถนนนะครับ ตามร่องคูคลองครับ ที่กวาดมามีทั้งหมดไม่ว่าน็อตตะปูเราแยกออกครับ เพราะว่าเราเคยเจอปัญหา ยางแตกยางรั่วนะครับ ทุกคนต้องเจอเหมือนผมครับ ผมแยกออกมาให้หมดรถเขาได้สะดวกสบาย ก็เป็นบุญครับสร้างบุญ24 ชั่วโมงคนเดินไปมาก็สะอาด หน้าบ้านเหมือนหน้าเราสะอาดเช้าสะอาดเย็น เทศไทยไปมาเห็น เป็นเครื่องชี้ชัดวัดความเจริญครับ นี่คือความเจริญอยู่ตรงนี้คือความสะอาดครับ บุคคลที่มีความเจริญนั้นขยัน สะอาดปราศจากมลทินครับ คนนั้นย่อมมีความเจริญครับ การค้าขายไม่ว่า ทุกอย่างจะมีความเจริญครับ ตอนนี้ผมทำเพื่อประโยชน์มหาชน ไม่ว่าพระสงฆ์องค์เจ้าออกเดินดินบิณฑบาตตอนเช้าก็ไม่เหยียบย่ำน้ำโคลนเลยครับ คนใส่บาตรทำบุญทำหน้าที่ของชาวพุทธ ก็สะดวกสบายจะนั่งจะเหินจะเดิน จะทำอะไรก็สะดวกไปหมดครับ ตอนนี้บ้านเอื้ออาทร ผมก็ได้ไปทำความสะอาดถึงหน้าเรือนจำนะครับ ไม่ว่าโลตัส กรมที่ดินครับ ผมเอามาหมดนะครับ ตามกำลังวันเสาร์วันอาทิตย์คือวันปลูกผักและก็รักษาคนครับ คนที่ไม่สบายมาพึ่งพาอาศัยได้ครับ ใส่ได้บ่
เดี๋ยวให้ประธานถือ แล้วสิถือไป
สมมติว่าใส่ได้บ่ ผักสวนครัวรั้วกินได้ประหยัดค่าใช้จ่ายปลอดภัยสารพิษเศรษฐกิจพอเพียงนะครับรัชกาลที่ 9 ได้ปณิธานไว้ครับ เราก็ได้สืบสาน และทำให้มีอยู่มีกินได้นะครับผม เอากะเพรามาให้ ปลูกด้วยครับ ปลูกไว้ด้านหลังแล้วครับ ผักปลอดพิษคนผลิตปลอดภัยนะครับ ครับเอาผักมาให้ครับ ผักปลอดพิษคนผลิตปลอดภัยครับ ผักสวนครัวรั้วกินได้ประหยัดค่าใช้จ่ายปลอดภัยสารพิษเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ ต้นไม้ใบหญ้าสดชื่นแก่ตา มีคุณค่าแก่ใจครับ เราช่วยเหลือชุมชนด้วยกัน ชุมชนจะได้เข้มแข็งมั่งคั่งด้วยกันครับ เอาผักปลอดพิษคนผลิตปลอดภัย ผักสวนครัวรั้วกินได้ประหยัดค่าใช้จ่ายปลอดภัยสารพิษครับ สวัสดีครับของผมเองครับ
อ๋อ
ผักปลอดพิษผลผลิตปลอดภัยครับ
ก็มีของอะไรมาแบ่งปันให้ลูกบ้าน
อืม
ก็ขอบคุณมาก <chuckles>
อื ม คือปกติเห็นเขาทำอะไรมั่งครับตอนเช้าตอนอะไร
ตอนเช้า พวกพี่เขาเหรอคะ
ครับ
เก็บกวาด ถนน
อืม
แล้วก็ทำความสะอาดถังขยะเขาทำ ประโยชน์ในบ้านเอื้อค่ะ
อืม
กะเพรา ดีครับ ครับ อร่อยครับ ราคาถูกๆย่อมเยา มาซื้อที่นี่จะมีความสุขทุกคน กิน
ขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ผักปลอดพิษผลผลิตปลอดภัยครับ
อ๋อขอบคุณมากครับขอบคุณมากครับ
ผักสวนครัวรั้วกินได้ประหยัดค่าใช้จ่ายปลอดภัยสารพิษเศรษฐกิจพอเพียงนะครับ
โอเคครับขอบคุณมากเลยครับโอ้โห
นะ นะ
นะครับ อันนี้ทำสมุนไพรต้มได้เนาะ
ได้ครับ
อันนี้ต้มได้
ทานกับน้ำจิ้มก็ได้
นี่นี่อันนี้ดีมากเลยต้มอ่ะ
ปลอด ครับ
เนี่ยต้มเย็บกะเพรา
บอกพี่หน่อยว่าตอนผมบำบัดเป็นยังไงมั่ง
โอ้ตอนบำบัดดีมากนะครับไปการปวดหลังอะไรนี้ก็บำบัดให้เกี่ยวกับการนวดกันอะไรครับก็ดีขึ้นดีขึ้นตอนนี้ก็หายละ หายดีก็สุดยอดครับสุดยอดเยี่ยมเยี่ยมเยี่ยมมากสมุนไพร แล้วก็สมุนไพรมาให้ตลอดเลยนะขอบคุณมากขอบคุณมาก ยอดยอดเลย โอเคนะเก็บไว้นะตอนเกณฑ์มีจะ